เนี่ยทีมงานเขากลับมาที่ ว่าห้าคน
บรรยากาศช่วงเต้ยลาเสร็จเรียบร้อยครับ อยู่ที่ แยกเขื่อนอุบลรัตน์พี่น้อง ข้างเทศบาล ม่วงหวาน บรรยากาศ เบิ่งขยะก็ฮู้นะครับ โอ้ย ทางพุ้นเจ้าภาพบ่ไป ทีมจอทีมไฟ อาจารย์นักดนตรี แบ็กสเตจ เก็บของ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อไปกับทีมคอนวอย พี่น้องเอ้ย ครับ เด้อ ไผสิมาซอย <laughs> มีอยู่ 500 ชีวิต <laughs> ครับ <coughs> โอ้ย พี่น้อง ลุกก็โอย นั่งก็โอย บรรยากาศพี่น้อง ไปเรื่อยๆ โอ้ ผู้ใดเฮ็ดป้ายลบวะ นักดนตรี โอ้ เอฟซีทางใดเนาะ ทางพี้ อีแม่ข่อย ครับ ลุงตุ๊ ดู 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 นู่น นู่น ฉาก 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 ดูดิ พังหมดอย่างนั้นเลย ใครไปล้มลง ไปยกตั้งให้หน่อย ครับ เสียงเพลงเรา เสียงเพลงใคร ตึงตัง ตึงตัง คุณถนนใหญ่พี่น้องเห็นบ่ ฝั่งนี้ก็ทีมไลฟ์สด อินดี้สมาย เก็บข้าวของครับ ฝั่งนี้ก็ ดาบสมหมายร้อยตำแหน่ง เห็นดิ รถถอยมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราคานลงก่อนนะ ครับ สังกะสี ถ้าลมเงี้ย ทำไมไม่พิงกันเนาะ บุคลากรเรา ครับ บรรยากาศหลังเต้ยลา ทีมงานก็ทัดลงครับ เขาจะได้เก็บไฟ ใต้เวที มาไปเบิ่งเทิงเวทีนะครับ เช้าก็สิวุ่นวายปานใด ประมาณไหน นี่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังเบื้องหน้า
เด็กใหม่ เด็กใหม่ มันไม่ได้ออกแรง
สิ่งสำคัญ เอ๊ะ รู้สึกว่าเก็บนี่จะไวกว่าตั้งเนาะ <laughs> ครับ เล็ก รู้สึกว่าเก็บจะไวกว่าตั้งเนาะ ครับ เก็บจะไวกว่าตั้งครับ ตั้ง 2 ชั่วโมง เก็บชั่วโมงเดียวเด้ บ่ว่าแต่อันใดครับ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว
เฮ็ดบาป เฮ็ดบาป บาปลูกได้มาต่อ
เนี่ย บรรยากาศบนเวทีแล้วก็ถ่ายลงไป คุณ พี่น้องเก็บ นั่น โล่งแล้วทั้งพี้ แต่ตอนตั้งสิติ ข้างหลัง เนี่ย เบื้องสูงครับ อันนี้ <laughs> ถ่ายลงไปจากเบื้องสูง คลิปนี้บ่มีหยังให้เบิ่งหลังจากเต้ยลา อยู่บนเวทีและรอบๆ หน้าเวทีครับ เปรียบเทียบคือว่าเก็บจะไวกว่าตั้งพี่น้อง เนี่ย แล้วจอเห็นบ่ ปั๊บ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  30 นาที ตั้งก็เป็นชั่วโมงครับ ทุกอย่างเหมือนกัน พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ ติดตามช่องวิทูรย์ เสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วด เพชรลำเพลิน Official นั่นเด้อพี่น้อง โอ้ ตาก็แดงแล้ว ไหวบ่ ไหวบ่ 500 กว่าชีวิตเพิ่น <laughs> มาไผสิมาซอยเก็บเวที มีอยู่ห้าคนครับ ฝากไว้ครับ เบิ่งแล้วขอให้มีความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย ตลอดไป สวัสดีครับ